จังหวัดศรีสะเกษขอเชิญเที่ยวงานเทศกาลปีใหม่สี่เผ่าไทยจังหวัดศรีสะเกษประจำปี 2568 26 ธันวาคม 2567 ถึง 4 มกราคม 2568 รวม 10 วัน 10 คืน ณ บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษชมการแสดง แสง สี เสียง การแสดงนิทรรศการของหน่วยงานราชการและเอกชน ลุ้นสนุกกับธารากาชาดและสลากการกุศล เลือกซื้อสินค้า 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ การออกร้านจำหน่ายสินค้าราคาถูกจากโรงงาน ชมมหรสพ ดนตรี คอนเสิร์ต ร่วมทำบุญตักบาตรในวันขึ้นปีใหม่ การแข่งขันกีฬา การประกวดเดินแบบหนูน้อยยุวทูต การประกวดร้องเพลงประกอบหางเครื่องจากกำนันผู้ใหญ่บ้าน การประกวดธิดาสี่เผ่าไทย การประกวดผลผลิตทางการเกษตร การประกวดผลิตภัณฑ์โอท็อป และชมการเดินแบบผ้าไทยใส่ให้สนุก 26 ธันวาคม 2567 ถึง 4 มกราคม 2568 นี้ พบกันที่สนามหน้าศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษ